ให้พี่มีนาแนะนำตัวครับผมแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับพ่อมีนาสว่างแจ้งครับ ครับ
นี่คือวิถีชีวิตของพี่มีนาทุกๆวันนะครับพี่มีนาทำห้าปูมากี่ปีแล้วครับพี่
ครับ 10 กว่าปีอะครับ
10 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
ทำไรมั่งครับพี่
ทำลอบแล้วเก็บลอบเก็บอ้วนทุกอย่างครับ
อ๋อครับ
มาตอนแรกๆแข็งแรงดีครับนี่พอมาปี57กลางปีครับผมไม่ บรรลุหืดหอบครับ
เวลาไปออกเล่เคยมีอาการบ้างไหม
มีครับ
อาการที่เป็นกลางเล่กลางเล็กนี่เป็นอาการมันเพื่อพี่เล็ก
หายใจไม่ออกครับ
อยู่กลางเล่เลย
ครับหายใจไม่ออกเลยต้องให้ลูกชายพาวิ่งไปหาหมอเลยครับ
จะตีนกลางเล่นะ
ครับ
อ๋อ
นอนบนห้องฉุกเฉินครับประมาณ20 นาทีหมอโทรกลับมาแค่ลูกชายไว้ เอาศพพอกลับบ้านพอลูกชายไปถึงที่ผมอะที่โรงพยาบาล
ครับ
ผมก็รู้สึกตัวกันมานอนโรงพยาบาลอาทิตย์นึงครับ
ครับครับรู้สึกมันเพื่อมั้งที่เราต้องเป็นโรคเนี่ย
ท้อแท้เหมือนกันท้อแท้ว่า ถ้าไม่มียากินก็ตาย
ไปหาหมอโรงพยาบาลเนี่ย ถามก็ไปบรรเทาอาการ
ครับ
แต่ว่าอาการดีขึ้นก็เพราะครับ
เนี่ยมากินโพชง
แต่ โอ้รู้จักถ้ามันไปโพชงแค่ไหน
ก็โดโทรทัศน์ให้โฆษณาเขาลองสั่งมาดู
กินโพชงแล้วเห็นพี่บอกว่าอาการดีขึ้น
ดีขึ้นมาครับดีขึ้นมา
ดีขึ้น ครับ
ทำงานได้ปกติครับปกติเหมือนเดิม
หลังจากกินโพชงแล้วเนี่ย มีอาการ หอบนักๆหรือมั้งไหม
ไม่มีครับตอนนี้
ไม่มีเลย
ตั้งแต่ยึดมากินโพชงให้3 เดือนกว่า3 เดือนครึ่งว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยครับ
ที่ไปมีอาการกลางเล่ใกล้ไม่ยังมีอยู่มั้งไหมหลังจากกินโพชงเลย
ไม่ มีครับไม่มีครับ
แต่ตอนนี้ยังใช้ยาผลค่ายา
บางที่ก็ผลบางที่ก็ไม่ได้ผล5 วัน 6 วันผลหมอก้อนเลยไม่ได้หมอก้อนต้องผลเช้าเย็นเช้าเย็นเที่ยงสายบ่ายเย็น
อ๋อ สมมติว่าผีเป็น100%หลังจากกินโพชงแล้วผีคิดว่า ร่างกายผีเนี่ยกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ได้
80% เลย
ผี80%เลยนะ
ครับ
ครับ
ดีที่สุดแต่นี่ผมว่าผมทู้ใจหมาครับ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพฤกษชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง 32 ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง